สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้พี่กล้วยได้ของมาใหม่หนึ่งโคมนะครับเป็นแม่ลูกสวยๆนะครับเฟรมใหญ่ๆครับพี่กล้วยสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับวันนี้คลิปเร่งด่วนค่ำๆเลยเนาะพี่เนาะ
คำหน่อยครับวันนี้ลูกค้ามาจากสกลนะครับตากับยาย
ครับ อ๋อตากระยายมาจากสกลเนาะพี่เนาะวันนี้
ครับมาซื้อ
ครับ
ครับ
โอ้ พี่ตากระยายแกใจถึงที่เนาะแกมาอย่างไกลเนาะพี่เนาะ
ใจถึงครับมาใจถึงจากสกลสองคนผมมีอายุ60กว่า
ครับ
มาซื้อแม่ตาบอดนะครับปิดแล้วเด้อครับ
พี่แกมัดจำแล้วเนาะ
มัดจำแล้วครับ
ของคือเงื่อนไขคือพี่กล้วยจะดูแลก่อนให้มันออกลูกนะพี่เนาะ
คลอดแล้ว1 เดือนจะส่งมอบครับ
ครับ
เพราะว่ามันท้องแก่ใกล้จะคลอดแล้วเลยไม่ให้เอาแกเอาไปครับ
ครับลูกค้าโทรมาหาหลายไหมพี่แม่ตาบอด
เยอะครับมีอยู่หนองคายมีอยู่หลายคนครับแต่
ไกลหลายนี่พี่ไกลโพด
ไกลหลายแต่ว่าตาแกก็ยายแกอยากมาดูของจริงก็เลยให้แกครับตาก็ยาย
ยอมใจกันเนาะพี่เนาะ
ครับยอมใจแกครับรถมา
ครับเอาพี่มาดูจังหน่อยเดี๋ยวผมถอยห่างๆก่อนพี่
เป็นงัวลูกสองครับตัวนี้ครับ
แม่มันเต็มกล้องเลยพี่ตัวนี้ท้ายสูงเท่าไหร่นี่พี่นี่
วัด157ครับประกันได้155ครับ
157ครับลูกเหรอพี่ลูกกี่เดือน
ลูกเกิดเดือนกุมภาครับในใบนี่ครับ
ครับ
ลูกก็ข่าว3 เดือนครับเก็บ3 เดือน
พี่ตอนลูกออกมาให้ดูจังหน่อยได้ไหมพี่พื้นที่พอ
กำลังกินนมกำลังกินนม
อ๋อกินนมเนาะพื้นที่คับแคบจังหน่อย
อ้าวไปกินนมโชว์หน่อยลูก
ครับ ลูกตัวไหนพี่นะพี่เอาใบผมจังหน่อยมาเดี๋ยวผมอ่านให้พี่น้องดู
เอาหนีลูกมึง
ตัวนี้ ใครเห็นก็หนีไม่ออกเนาะพี่เนาะ
หนีไม่ออกแล้วครับ
เนาะตาก็ยายแกก็ชอบเนาะ
ตาก็ยายจะเอาอยู่แล้วครับตาอยากได้แต่ยายตั้งใจมาให้บอดก่อน
ครับ แกก็เลย ชอบอีตัวนุ่นเนาะฉันเจ้าตัวนุ่นเนาะแกบอกเนาะยายเนาะ
จะเอาตัวนู้นก่อนไม่ต้องไปดูตัวไหนแล้ววะ
ครับ ตัวนี้คือเป็นลูกของ เบนจามิน26เนาะพี่เนาะตัวผู้ YZ
ครับตามใบนั่นแหละครับ
ครับตามใบเลยแล้วแม่เขาก็ผสมแล้ว ผสมเพิ่งผสมไปไม่กี่วันนะพี่เนาะ
ผสมวันที่29 กุมภาพันธ์พฤษภา
ครับถือว่าเป็นซัดไวมาก
ให้ลูกเป็นสัตว์ไวมา2
ผสม
เดือน
SK 594ไปครับเนี่ยตัวนี้
กว่า
ผสม SK 594ไปเดี๋ยวพี่ไล่ลูกมาร์กหน่อยได้ไหมพี่ให้เห็นพี่น้องเห็น ความหล่อมาจังหน่อยพี่ มาเดี๋ยวผมถ่ายดีๆก่อน นะครับโอ้โหอย่างก็ลูกนอกนะเนอะพี่ อย่างก็หัวเลือดร้อยเนาะ
โอ้โห ยังก็ว่าต่างประเทศเลยครับ
ครับ2 เดือนเท่าไหร่นะพี่
2 เดือนก็กว่าไม่ถึง3 เดือนในใบเกิดมีวันเกิดอยู่ครับ
ครับ2 เดือนนิดๆเองนะพี่เนาะโอ้โหอย่างหนานะพี่เนาะ
ครับ
สีสัน
แล้วแม่นี่เป็นสัตว์เร็วเลยนะครับ
ครับแม่นี่คือผสมแล้วเนี่ย
ผสมแล้วครับ
ไข่ดำปี้เลยพี่
ไอ้ไข่อะไรนะครับนี่ครับ
ครับ นู่นน่ะ ความหนาความย่นของมัน
ไม่ได้ทำเขาเลยครับ
เขายังไม่ได้ทำเลยเพราะมันเพิ่ง2 เดือนนะพี่เนาะ
โอ้น่าเป็นตัวเมียได้แท้
โอ้มันหนาเป็นตัวเมียเนาะพี่เนาะ
แต่เป็นตัวผู้คงไม่อายใครแล้วครับตอนนี้
อักตักเนาะพี่เนาะ ถ้าเลี้ยงไปสักปีหนึ่งนี่คือ 30,000หรือว่าเหยียบ30,000ได้นะพี่เนาะ
โอ้เท่าที่เห็นลองขนาดงัวราคาขนาดนี้ยังผมว่าได้แน่นอนครับ
เนาะเพราะว่าลูกมันชึงหล่อน่ะ
รอครับ
ครับแม่ความสูงเท่าไหร่นี่พี่เนี่ย
แล้วแม่ 157ครับประกันให้155ครับ
ถึงไหมพี่155
ประกันให้เลยครับ
พี่ลองยืนเทียบๆหน่อยได้ไหมพี่อ่ะ
ได้ครับ
เผื่อว่าจังหวะเองวัดมันจะสายตาพิษเพี้ยนนะพี่อ่ะให้พี่น้องดูความสูง พี่สูงเท่าไหร่
170
170แม่ก็มี150บวกเลยเนาะ
150บวกเลยครับ
ครับ150บวกเลย เป็นแม่หูสั่นเนาะพี่เนาะแม่นี่
โอ้ถ้าลองได้ทำเขาคงจะเอาเป็นลูก brahman เลยครับ
ครับเนี่ย แม่ใหญ่แต่ว่า
เรียบดีไม่ดีดูแค่ลูกก็พอแล้วครับ
ครับ
เพียงแค่เขาไม่ได้ทำเขาเฉยๆงัวตัวนี้ครับ
แม่ใหญ่แต่ว่าเขาไม่ได้ติดลูกกระทบนะพี่เนาะถ้าได้ทำเขานี่สวยเลยนะพี่เนาะ
เป็น brahman มาเลยครับเล็บดีไอ้ดีด้วยครับ
ครับ เล็บก็ถือว่าดีอะไรดีติดบดดีแม่เขาติดบดดี
นมดีด้วยครับตัวนี้
ครับ ถือว่าเป็นงัวที่เบาเนาะพี่เนาะ
โอ้สุดยอดเลยครับใครเอาไป
เบาเพราะว่ามันแค่2 เดือนได้ผสม
ใครต้องการที่ไปเอาพัฒนาสายพันธุ์เอาลูกเลี้ยงเอาลูกปีละตัวได้เลยครับตัวนี้ครับ
ดูลูกเขา
เราเป็นงัวสดเลยนะครับฟันยังไม่ครบครับ
โอ้ ครับเนื้อหนังสุดยอดเลยนะพี่เนาะตัวนี้
ฟันยังเหลืออยู่คู่หนึ่งครับ
ครับ ตัวนี้เปิดเท่าไหร่นี่พี่เนี่ย
ไป49ครับ
เปิด49ต่อได้ไหมพี่
ได้ครับ
ต่อได้
นิดหน่อยครับ
แล้วการขนส่งเหรอพี่
ถ้าลองในโคราชส่งฟรีครับราคานี่ครับ
อ๋อโคราชส่งฟรี
ครับในพอในโคราชครับ
สีดีเนาะพี่เนาะลูกเขาเนาะหล่อเนาะ
สีดีครับ
ครับตัวนี้ก็หล่อเลยลูกเขา
ตัวนี้ก็รุดมาจำนะครับนี่
ตัวไหนพี่ตัวอยู่กับพี่อ๋อ
นี่แหละครับ มันก็เที่ยงได้อยู่ได้นี่
ลูกค้าไม่พร้อมใช่ไหมพี่
ลูกค้าไม่พร้อมเงินไม่พอครับ รอสิ้นเดือนกันเลยครับเปิดใหม่เลยครับ
อ๋อครับ เปิดใหม่ไหมวันนี้เอา
เปิดใหม่เลยครับเปิด 25,000เพราะว่าตอนนั้นเปิด27,000ว่าได้มาจำมา2,000เลยเปิดราคา25,000เลยครับ
ครับ ได้2,000ได้ใช่ไหมหรือว่าให้ค่ารถเขา
ให้ค่าเราเข้าไปด้วยครับไอ้เราไม่ซีเรียสนะครับ
ครับ
ยอกดีเชี่ยงดีครับ
ตัวนี้เดี๋ยวนะพี่ลูกอะไรนะผมลืมชื่อ
ลูกธรรมดอครับ
ไอ
ลูกธรรมดอ
เดี๋ยวผมเอาพลาดอีกทีหนึ่งผมก็ถึงลืมคือกัน
ลูกธรรมดอลูกมาทาดอ
มาทาดอเนาะ ลูกมาทาดอตัวนี้ลูกมาทาดอมันกี่เดือนครับพี่
10 เดือนครับ
10 เดือน
ใบมันมีอยู่ครับ
ครับ ถือว่าเป็นงัวที่เนื้อหนังดีเนาะพี่เนาะ
ถ้าทางพิษณุโลกไม่พร้อมครับ
ครับ
แต่ก็มีลูกค้ามา
เป็นงัวเนื้อหนังดีไข่ดำเนาะพี่เนาะ
หลายคนโทรถามอยู่ครับ
ก็มีคลิปเก่าอยู่ให้พี่น้องดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าไอ้ผมน่ะลบคลิปเก่าไปแล้วเพราะว่าเมมผมมันเต็ม
ครับ ครับ
ครับเมมมันเต็มก็ให้พี่น้องเดี๋ยวให้พี่น้องดูคลิปเก่าก็ได้ครับมีอยู่ครับนี่
แต่ลูกค้าวันนี้มา 2-3 คนมาดูถึงบ้านเนี่ยมีงัวขายให้ครับ
ลูกมาทาดอ เนี่ยครับตัวนี้คือ
แต่ว่าตากับยายยอมใจแกครับ
แม่รักเนาะพี่เนาะแม่นี่แม่นี่มันชื่ออะไรพี่แม่นี่
ถึงขายให้แกครับ ไม่ได้ถามนายเยาเลยครับเพราะว่าตอนนี้ว่าซื้อนายเยามาไม่ได้ถามขนาดนั้นเพราะว่าซื้อมา ให้ลูกค้าเราจะถามให้ได้เขาถามน้ำเยาให้ว่ามันชื่ออะไรครับ
ครับ จุดเด่นคือเนื้อหนังเนาะพี่เนาะ
เนี่ยหนังคือการใจลูกเลยครับ
ครับจ่ายลูกดีมากเลยครับตัวนี้
แล้วเบา แล้วเบามากแล้วก็เชี่ยงครับ
ถ้ามันเป็นตัวเมียนี่คือผมจะขอเซ็นไว้ก่อนเลยเนี่ย <laughs> เสียถ้ามันเป็นลูกตัวผู้เนาะแต่ว่าโหสุดหล่อเนาะพี่เนาะ ถ้าอย่างนี้ปีหนึ่งนี่มี30,000นี่ ต้นทุนนี่ก็คือเหลือแค่
ปีหนึ่ง30,000 นะร้องว่าผมยังอยู่ในวงการยังขายอยู่มีเงินซื้อขายอยู่เงี้ยผมขอซื้อคืนเลยครับ
เนาะ
ปีหนึ่งผมรับประกันซื้อคืน30,000เลยครับ ตัวนี้
ใหญ่เนาะพี่เนาะตัวนี้เนาะลูกหล่อๆ
ผมคิดว่ารับจ้างผสมทีละพันคงไม่อายชาวบ้านแล้วครับ
ครับยับยับย่นย่นพี่ อันนี้มันแค่ประมาณ2 เดือนเนาะ
2 เดือนก็กลัว
ทำเขาเนาะเดี๋ยวทำเขาเอาไว้รับจ้างผสมก็ได้เนาะ
ทำเขา ได้
ครับ เนี่ยครับพี่น้องครับถ้าใครสนใจนี่ครับต้นทุนแม่มันก็เหลืออยู่ไม่เท่าไรเอง
มองไม่เห็นพี่หรอวะเด้นี่ยืน
ถ้าเลี้ยงไปปีหนึ่ง
นะมองเห็นพี่ไหมนี่น่ะ
เห็นพี่นี่ ก็เกือบเกือบมิดนะพี่
170
ครับอันนี้มัน150นิดๆแหละพี่อ่ะตีไป150นิดๆแหละ ถ่ายตอนค่ำๆสีมันอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ถ่าย6 โมงกว่า มีตัวไหนอีกไหมพี่มีตัวไหนอีกไหม พาพี่น้องชมจังหน่อยได้ไหมพี่
มีตั๋วซื้อพี่อ้อมานะครับแต่ติดกันค่าส่งมันเลยไม่ได้ขายกันครับ
อ๋อไปพี่พาชมจังหน่อยครับไป
เดาลูกเอาขึ้นมาให้ดู
อ่ะเดี๋ยวผมพาพี่น้องชม
ติดกัน หัวยี่
งัวที่ลูกค้าฝากเนาะตัวนี้เนาะ
ครับหัว28ให้เราออกค่าส่งไปสหัสขันธ์กันเลยค่า
ไก่พด ไม่
สหัสขันธ์ อยู่กาฬสินธุ์ครับ
ครับ
ค่าส่ง 4,000 ก็จะเรียอะไรนะครับเพราะว่า
<laughs>
พอมันต้องไปเป็นงวดตัวเดียวไงครับไม่ได้ไปร่วมเขาไงครับ
ครับ อันนี้ก็ใสก็เดิมหลายเนาะพี่เนาะพี่เนี่ย
โอ้ดูดีขึ้นเยอะแล้วครับ
ครับดูดีขึ้นวันนี้ก็เจ้าของฝากซื้อยาเดี๋ยวผมฉีดยาแล้วก็ส่งให้เจ้าของดู ก็ถ่ายคลิปไปด้วยช่วยพี่น้องไปด้วยเนาะ
โอ้ได้ทุกอย่างครับ
ครับ
เปลี่ยนถึงนาคอกให้เปลี่ยนมาถึงไม่ชอบใจตัวไหนเอาได้หมดครับ
เอาพี่เดินไปเทียบก็ฝั่งนู่นเลยพี่เอาให้พี่เดินไปทางนู่นเลยเอา โอ้มันใสกว่าอาทิตย์ก่อนเนี่ยพี่เนี่ย
ขนาดได้ที่นอนนะครับ
ครับ พี่มีปัญหาเรื่องงัวบวกตัวก่อนส่งไหมพี่มันยุบตัวมีไหมหรือว่าเป็นบางตัว
มีครับถ้าร้องว่าเป็นแม่ลูกนี่มีครับ
แม่ลูกมี
มีครับเพราะว่าบางทีลูก
มารีดนมไหมพี่หรือไงครับ
มันรีดนมครับรีดนมแล้วมา
อ๋อ
มันสู่มันมากลัวแม่หมูเก่าๆที่อยู่มันไม่กินไม่เต็มอิ่มเขานะครับ
ครับ อ๋อผมดูให้พี่น้องดูเนี่ยเอาเนี่ย เชิงขี้เหลวนี่พี่กินยาอ่อนเนี่ย กินผลไม้
ว่ากินผลไม้กินลำหน่อยนึง
อ๋อให้มันกินลำ
เพราะว่ามันมากลัวมันจะยุบตัวมันมาอยู่ใหม่ไงครับ
อันนี้พี่ต้องเสริมฟางไหมทีนี้
เสริมฟางอยู่ครับวันละก้อนเพราะว่าไม่ให้มันช่วยบดเอี้ยงครับ
ช่วยมัน ไม่งั้นขี้จะเหลวพดเนาะ
กันขี้จะเหลว
แต่ตัวนี้คือถ้าใครอยากได้
แต่ตัวนี้มันเป็นงัวที่ว่าร้านกินครับดูมันกินมันกินมันกินจริงๆเลยขนาดว่าอยู่
ครับ ลูกเคพกแปดเนาะพี่เนาะ
KF68 ครับมีใบหลอดครับตัวนี้
ครับ
มาจากมือพี่อ้อเลยครับ
ไปแบ่งพี่อ้อยวัวอะไรนะพี่วัวเซิงซิ่งมาเนาะ
แบ่งพี่อ้อมาเลยครับ หัวเซิงซิ่งมาเลยครับแบ่งมาเลยครับตัวนี้
ครับ
ผ่านมือเทพผ่านมือเซียนเซิงเลยครับ
ตัวนี้คือสีดีแหละพี่ติดบงติดบดอย่างดีเกิดจากแม่150กว่าเนาะ
ครับตอนนี้140แล้วครับงัว10 เดือนครับ
ตอนนี้ก็คือความสูงมา140แล้วครับพี่น้องครับเนี่ย
อนาคตพี่อ้อคงจะเก็บไปทำพ่อพันธุ์รักของเกละจนใส่ห่วงเลยครับไปขอเพลงแกมาครับ
ไปขอแบ่งพี่อ้อมาพี่อ้อแกให้น้องมาแบ่งให้ลูกค้าครับ นี่ครับให้พี่น้องดูสีครับเนี่ยให้พี่น้องดูสีอันนี้คือผมอยู่ไกลๆแล้วครับเนี่ยให้พี่น้องดูไอ้ตัวน้อยมัน2 เดือนกว่าเนาะพี่เนาะ
2 เดือนกว่า
ครับส่วนไอ้ตัวผู้ลูกมาทาดอร์นะพี่เปิดใหม่25เนาะ
25ครับ
ครับแล้วไอ้ตัวนี้เหรอพี่ไอ้อะไรนะ
ตัวนี้ KF68 ลูกเจ้าฟ้าลุ่งครับ
อ๋อฟาลุ่งครับตัวนี้พี่เปิดเท่าไหร่เนี่ย
ครับ ไฟเปิดไป28ครับ
28ต่อรองได้ไหมพี่
ต่อรองได้ครับยกคู่นี่52,000ไปเลยครับ
อ๋อยกคู่52,000
ครับ
นี่ครับ แต่ละตัวครับสีดีครับเนี่ย ไว้ตัวน้อยขี้เล่นดีแต่พี่ตัวน้อยเนี่ย
โอ้มันเล่นดี
ครับนู่นน่ะแม่ลูกพี่เปิดเท่าไหร่ผมลืมเหรอ
เปิด49,000ครับ
49,000เขตโคราชส่งฟรีเนาะพี่เนาะต่อรองได้เนาะ
เขตเวลาส่งฟรีครับต่อรองแต่ส่งฟรีนี่ไม่ต่อรองนะครับ
ครับ
หรือว่าใครมีวิธีหาค่ารถถูกกว่านะครับมีสิทธิ์ต่อรองได้อย่างราคาอยู่ในใจครับ
อ๋อคือพี่ไม่ได้เปิดบวกหลายคือคนอื่นเขาว่าท่านน่ะ
บวกไม่ได้แล้วครับบวกมากไม่ได้ครับเพราะซื้อของไม่ได้คนรู้จักกันครับ
อ๋อ
เราห้องซื้อสลังมาขายให้พี่น้องไม่ได้เขาไม่ขายให้ครับ
ครับอ่ะให้พี่น้องดูตูดดูอะไรมัน
เรา เอาแค่พออยู่พอกินกันไปช่วยกันไปครับ
ไอตัวหนุ่มน้อยนี่ผมเคยถ่ายแล้วเด้อเดี๋ยวพี่น้องก็ไปดูคลิปเก่าเนาะพี่เนาะ
ผมติดค่าส่งสัสขันครับ
ครับ
ลูกค้าทางอำเภอสหัสขันธ์กาฬสินธุ์
อ๋อปัญหาคือบางทีพี่น้องอยากได้พี่น้องอยู่ไกล
อยู่ไกลที่นี่เรา
บวกค่ารถไปแล้วมันก็จะสูงหน่อยนี่พี่
ไม่ได้เปิด เราเปิดไม่ได้เปิดเผื่อกำไรมากไม่ได้เปิดเผื่อค่ารถไงครับ
ครับ เราเปิดกับแค่นิดหน่อยมาเถอะนะ
ครับเราก็ บางทีมันขาดทุนเนาะ
โอ้พี่ตัวนี้สีมันดีเนาะพี่เนาะผมว่ามันใสกว่าข้างก่อนนะพี่เนี่ย
โอ้โห ไปหางัวพี่น้องโดนหลอกครับไปถึงเสริงสางก็ไม่ได้อีกตัวครับในรูปอย่างสวยครับส่งมาให้เราดู
ครับแล้ววันนี้ตากับยายที่มาหานี่พี่กล้วยว่าไงเรื่องแกชอบพอสมควรไหมในความคิดพี่
ถูกใจมากเลยครับถามแกตอนนาเลยครับถูกใจไหมยายแกบอกถูกใจถามว่าตัวจริงก็ในโทรศัพท์ในดูใน YouTube ในดีกันแกบอกตัวจริงดีกว่าเยอะเลยครับ
ตัวจริงดีกว่าเนาะเพราะว่าของ
จริงดีกว่าใหญ่กว่า
คือบอกพี่น้องกันว่า
สีดีกว่า
อย่างผมถ่ายสีมันยังไงคืออย่างนั้นนะผมไม่ได้ไปแต่งทรงแต่งสีเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีปัญหาว่าคนซื้อไปแล้วไม่ถูกใจเนาะพี่เนาะ
ครับตัวนี้รับ
เพราะถ้าคนซื้อไปไม่ถูกใจก็มีปัญหาอีก
ค่าส่งนะครับผมต้องส่งค่ารถไป2กับดีครับ
ครับ คนรถก็เสียเวลาอีกเนาะพี่เนาะ
ครับ ขาไปขากลับผมออก2ที่เลยครับ
ครับก็คือถ้าพี่น้องคนไหนที่ซื้อไปที่เคยซื้อขายกันน่ะก็คืออยากให้คอมเมนต์บอกเลยว่า
<laughs> จาก 2,000 เป็น 4,000 ครับ ครับช่วยโปรโมทให้ด้วยครับว่าดีไอ้ดีช่วยพอน้องมันแต่ของช่องมีกำลังใจถ่ายทำผมมีกำลังใจซื้อมาขายให้พ่อแม่พี่น้องช่วยกันหา
ช่วยกันจักหน่อย ครับให้พิมพ์คอมเมนต์บอกจักหน่อยว่ามันถูกใจไหมมันยังไงไหมครับพอ เนาะให้คนอื่นเขาเห็นพร้อมนะพี่เนาะเพราะว่าของพี่กล้วยคือคัดของคุณภาพหน่อยเนาะ
ครับ แต่ที่ขายไปคือ ได้ตอบรับดีครับไม่มีที่ตีหรอก
ครับอ่ะพี่กล้วยพาดูแม่นี้จักหน่อยพี่นี่แม่นี่
ไม่มีใครว่าเลยคุณ จะชื่ออะไรดีนี่ไอ้ตังนี่รถถังนี่
อันนี้เกือบได้ไปอยู่เตาง้อยแล้วนี่ตาแกชอบเนี่ย
เกียบแล้วตาชอบ
ครับ
ไม่เนี่ยเราไปถึงบ้านตัดสินใจดูคลิปแล้วอีก
<laughs> โอ้แต่ลูกมันอักตักดีจริงๆเนาะพี่เนาะงัวแม่นี่เนาะแล้วมันเบาพร้อมเนาะ
ครับ เบาด้วย
เป็นงัวเฟรมใหญ่ที่แป๊บเดียวได้ผสมก็ถือว่าโอเคนะพี่เนาะ
วันนี้เก็บจะได้ไปแล้วนะนี่นะ
ครับสมบูรณ์พี่ถ้ามันผสมติดขึ้นมานี่โอ้โหราคานี่ไม่แพงพี่เพราะเฟรมนี่ส่วนมาก มันก็ค่อนข้างหายากเนาะพี่เนาะ
โอ้ ผมหาเก้นกว่าจะได้ให้พี่น้องครับ
ครับมันหายากครับเฟรมนี่
บางทีไม่ว่าจะไม่เหลือหาค่าใช้จ่ายน้ำมันรถไปหาดูครับ
เพราะว่า บางเจ้าเขามีอยู่แต่ว่าราคามันไม่ได้กันเนาะ
ถ้าลองว่า ผมขับรถยนต์ผมคงจะขาดทุนครับ ขาดทุนค่าน้ำมันหายพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับ
แต่นี่อาศัยขับมอเตอร์ไซค์มันไม่เปียงอะไรมันก็หยุดย่อนได้ครับ
พี่กล้วยรบกวนดูฝากดูวัวที่พี่น้อง FC ซื้อฝากสักหน่อยพี่ดูความใสเพื่อ
ได้ครับเดี๋ยวมัดตัวนี้ก่อน
ครับ ให้พี่น้องดูสักหน่อยอันนี้คือวัวที่ พี่น้อง FC มาที่ผมพามาเนาะที่แกติดต่อมาเนาะพี่เนาะแกขอเปลี่ยนเนาะ
ครับพี่สมชายครับ
เนี่ยครับมันก็เริ่มใสกว่าเดิมหน่อย นะครับ
กินดีครับพวกนี้
ครับพอตอนแรกมาคนแก่แกเลี้ยงตัดหญ้าไม่ไหวมันชึงผอมครับอันนี้ก็เริ่มดีกว่าเดิมละ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะ ฉีดยาบำรุงให้แกเนาะพี่เนาะ
ฉีดยาบำรุงให้หน่อยครับ
ครับ ฉีดยาบำรุงเพราะว่าถ่ายพยาธิฉีดไปแล้วอาทิตย์ที่แล้วนี่ครับมันก็เริ่มใสขึ้น มันได้กินพวก
ใสไม่ใสดูสีเลยครับสีเขาเปลี่ยนแปลงเลยครับ
มันจะ เข้มขึ้นกว่าเดิมเนาะพี่เนาะเพราะตอนแรกสีมันจะจางกว่านี้
สีเข้มขึ้นเลยครับ จางครับ
ครับ
มันมีความสดชื่นขึ้นมานะว่ายังไงนะ
ครับ ได้วิตามิน
แล้วก็ดูเป็นมิตรแล้วเชื่องง่ายจับได้หมดเลยครับ
เริ่มเชื่องแล้วพี่เนาะ
เชื่องครับ
ตอนนี้ของพี่มีตัวแบ่งได้ก็3ตัวนี่พี่
3 ตัวครับ
ตัวเมียแม่ลูกตัวนี้ตัวหนึ่งเนาะ
ครับ
ครับแล้วก็ไอตัวผู้2ตัว
ครับ
ถ้าพี่น้องอยู่ ไกลก็โทรมาต่อรองเอาเนาะพี่เนาะถ้าแบ่งได้ก็พอแบ่งกันไปเนาะ
ครับ ครับ
มันก็จะติดปัญหาเรื่องไอ้ค่าขนส่งเนาะบางทีมันไกลเนาะ
ค่าขนส่งนี่เลยครับ
ครับ เพราะว่าส่วนมากพี่น้องโทรมาก็มีตั้งไกลๆ
โอ้ไกลมากครับบางที
ครับอ้าวพี่กล้วยฝากเบอร์อีกจักรอบพี่
098-484-9093 ครับ
ครับโทรมานี่เวลาไหนสะดวกรับสายเรื่องพี่
ได้หมดเลยครับลูกค้าบางคนก็ตีหนึ่งตีสองก็โทรมาครับมีหลักฐานครับส่งไลน์มาจริงครับ
ดีใช่ไหมพี่ อ๋อ
ที่เขาอาจจะทำงานกลางคืนเขาอาจจะดูอะไรอย่างนี้นะน้องบางทีนะ
ครับ
ก็ทักมาให้หาให้
ครับ
อย่างนู้นอย่างนี้ก็ บางคนก็ไม่ได้ตอบนะเพราะยังไม่มีของให้ครับรอเวลาดูลองมีของให้
จะไม่มีของให้อ๋อแต่อ่านที่ยังไม่ได้ตอบคือบางทีเรายังไม่มีของใช่ไหม
ยังไม่มีของให้ก็เลยไม่กล้าตอบไปครับเพราะว่าอย่าไปดูของแล้วจะถ่ายรูปส่งมาให้ดูไอ้ดูแล้วคอยทีเดียวครับผมเป็นคนที่แบบ
อ๋อ ครับ
ไม่อยากให้ความหวังน้องไม่มีก็คือไม่มียังคอยมีของแล้วคอยบอกกันดีกว่าครับ
ครับโอเคพี่กล้วยเดี๋ยวผมถ่ายอันนี้ลงให้พี่น้องไปก่อน ครับ
ครับ
การรับประกันนี่รับประกันไงเบื้องพี่ลืมถามไปพี่ไปการรับประกัน
ครับประกันเหมือนเดิมครับ1 เดือนเต็มครับ
ครับ
ประกันสายคนทุกอย่างเลยครับประกันให้มาเขาเลยครับ
คือจะซื้อขายนี่คือวิดีโอคอลมาคุยกันเนาะ
วิดีโอคอลครับ
เพราะว่าของพี่คือที่บอกผมคือ
ตกลงกันซื้อขายกันมัดจำใน
เน้นให้ถูกใจ
ครับ
เพราะถ้ามีปัญหาไปแล้วเดี๋ยวจะขาดทุน
ยัง ครับยังมัดจำลูกค้าบางคนจะมัดจำ5,000ผมไม่เอาครับเพราะว่าเกิดเขาไม่พร้อมก็เสียดายเงินฟรีเขาเงินมันหายาก
แม่นเนาะพี่เนาะใจเขาใจเราเนาะ
ตากระยายมาจะให้5,000ผมก็ไม่เอา2,000ครับ เอา2,000คือไว้ค่าเลี้ยงดูก่อนส่ง
อ๋อค่าเลี้ยงดูก็ให้ค่ามัดจำรถเขา
ครับเพราะว่าเราเลี้ยงดูให้บอกยายก่อนจะกลัวจะคลอดหลังคลอดอีกเดือนหนึ่งก่อนจะส่งคือว่า2,000เนี่ยไว้ตรงนี้ไว้เฉยๆครับ
ครับ ครับ ใจเขาใจเราเนาะพี่เนาะ
ครับโอ้มันหายากจริงพี่
พึ่งพาใส่กันเพราะว่าช่วงนี้เงินทองหายากนะ
ผมได้
ก็อยากให้พี่น้องได้ของถูกใจเนาะ
เหลือตัวละ500ผมก็ดีใจเลยครับเพราะพี่น้องได้ของดีๆได้ไปขายได้ไปเลี้ยงกันครับ
ครับ เพราะถ้าเกิดไปลงรถแล้วบางคนเกรงใจรับของไปแต่ว่าไม่ถูกใจมันไม่ดีนะพี่เนาะ
ไม่รักจะไปเลี้ยงได้ไงครับของเราไม่รักครับเสียตัวไหนเราไม่รักเราจะจำใจใส่ยังไงครับ
ถูกไหมพี่เนาะ ใจเข้าใจเราน่ะ แม่นครับ
มันก็ไม่รักคือเก่าแหละถึงเขาซื้อมาให้
เอาถ้าพี่น้องคนไหนที่เคยซื้อขายไป ซื้อขายวัวไปแล้ว รูปมันสวยกว่ารูปตัวจริงงามกว่ารูปให้คอมเมนต์มาให้กำลังใจกันจังหน่อยเนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับโอเคครับพี่กล้วยครับสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ